อะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแชร์ก่อนอยู่แล้ว
โอเคค่ะแม่
หาพรุ่งนี้หนูทำงานนะ
เย็นอันนี้เลย เยอะแต่
หนึ่งกล่องครับรวม
5 บาท
ครับ คนที่เขาฝากข้าวไว้ให้ ครับคนที่
ให้เรียนหยุดได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ
จ้า เช็ดอยู่ด้านข้างนั้น
วันนี้ประมาณกี่กล่องแล้วครับ
น่าจะ3 เดือนได้แล้วแหละ
ดีมากครับ
3 เดือนได้3 เดือน นะเธอมันรู้ใจหรือนะคะรู้สึก นั่นเดินเพื่อนกัน ไม่เละอ่ะไม่เละ
เลือกได้ทุกอย่างที่ร้านเป็นความ ไม่ซ้ำกันก็ได้
เฮ้ย รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่มีกระแสข่าวออกไปเนี่ยครับ
โอ้ดีใจครับดีใจมากเลยครับที่ ทุกๆคนมาช่วยอุดหนุน ร้านของเรานะครับซึ่ง ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าจะเป็นแบบเนี้ย อย่างเมื่อวานน่ะมาถึงปุ๊บ ก็ชั่วโมงเดียวหมดเกลี้ยงเลยครับ
อื
อา
มครับแล้วเราได้มีการเพิ่ม
เพิ่มครับวันนี้เพิ่มข้าวเพิ่มหุงเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ
ปริมาณ ตั้งใจจะขายถึงกี่โมงครับตอนนี้
จนของหมดอะครับ จนของหมด
อ๋อครับแต่ก็ไม่ดึกเกินใช่ไหมครับประมาณ
ครับไม่ดึกเกินเพราะว่าน้องเขา อาจจะ พักผ่อนจะไม่เพียงพอครับเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ก็ยังเบลอๆอยู่ <chuckles>
อยากฝากอะไรถึง
ครับอาจ
คนที่มาอุดหนุนแล้วก็
ต้อง
คนที่ติดตามเราบน Social บ้างครับ
ครับ ครับก็ต้องขอบคุณทุกๆแรงใจแรงเชียร์ทุกๆคนที่มาช่วยอุดหนุนร้านของเรานะครับถึงมันจะเป็นร้านเล็กๆอาจจะติดขัดนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะมีคิวรอนานหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ทำไม่ทันบางทีก็เนี่ยสับสนบ้างว่าจะเอาอะไรยังไงใครจะกินแบบไหนแล้วก็วางๆแล้วเวลาทอดออกมาแล้วเรามองไม่เห็นว่าเป็นแบบไหนอะมันคล้ายๆกันอย่างเงี้ยครับก็ต้องขออภัยลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ
เห็นว่ามี บางคนนี่เอาของมาช่วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีทั้งของมีทั้ง เงินช่วยสนับสนุนครับ
ภาษา
ที่ไม่ได้มาก็มีแล้วก็ที่ประสงค์จะโอนเข้าในบัญชีก็มีครับ ใน ซึ่งผมก็แปะ แปะ เลขบัญชีไว้ที่ ใต้คลิปนะครับของข่าวเนาะ แล้วก็ ซึ่งจะมีแค่บัญชีเดียวอะครับไม่มีบัญชีอื่นแล้วนะครับครับ แล้วก็จะเป็นเลขพร้อมเพย์ของ ที่สามารถ โอนผ่านพร้อมเพย์ก็ได้ครับ
ไอ้ดีใจไหมคนมาอุดหนุนเราเยอะขนาดเนี้ย
ดีใจมาก
อืม
ดีใจจน ที่จะไม่เอ่ยและที่ฉันชื่อหมดเลยอ่ะ
อืม
มาไม่แพ้ไม่ใช่หนูไม่ใช่ไม่ชื่อแทนไม่ชื่อหาย
อืมมีกำลังใจขึ้นแล้วเนาะ
จ้ะดีมากรู้สึกดีมากติดตามภาพนี้จะ
เออ อืม ครับ สู้ไหมเนี่ยสู้ไหม
เป็น ซื่อ
เนาะ
ซื่อค่ะซื่อ
เห็นคนแบบนี้แล้วดีใจเนาะ
ดีใจซื่อค่ะซื่อขอบคุณที่ฉันที่แวะมาหา
เออครับ ครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณ
ครับโอเค
จ้ะ